สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่บันเทิง สามร้อยหกสิบ องศากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้คุณอยู่กับก้อยบุญยิตางามสรรพสินดูแลคุณต่อจากน้องอุค่ะ กลับมาช่วงนี้นะคะ แต่ทุกองศาทำตามสัญญาเลยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ เราได้พูดคุยกับนักแสดงจากบ้าน AF กันนะคะ มากันถึง สิบสอง คนด้วยกันค่ะ พวกเขาเตรียมความพร้อมที่จะขึ้นโชว์ ต้องบอกว่าโชว์ครั้งนี้นะคะ มีสมญานามด้วยที่ว่าโกกวนเปิ่นหาสุดรั่วเลยอ่ะจะเป็นยังไงนะคะ กับ Krungsri AF Comedy Show Must Go On ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับพวกเขาที่สำคัญเลยก็บอกว่ามีเพลงใหม่ด้วย เพลงที่แต่งขึ้นมาเฉพาะสำหรับโชว์ครั้งนี้ แล้วก็มีเพลงเก่าที่หลาย ๆ คนร้องตามกันได้ แต่เพลงใหม่จะเป็นยังไง ไปแตกทุกองศากับพวกเขาก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อค่ะ
ทำให้ใจเจ็บเหน็บดินตรงร่องหัวใจ โดนเลยโดนเอ้ยโดนหลอกเขางอกขึ้นมาทันใด
หากใครรู้คงน่าอายอย่าแปลกใจถ้าใครเรียกว่าควาย
เกิดเป็นควายก็ดียังมีประโยชน์มากมาย สะพานควายยังสร้างมาเพื่อเรา เพราะประเทศไทยเป็นชาติเกษตรกรรมคนเขาดำนาเราก็ไทย มีนกเอี้ยงเป็นเพื่อนเคียงไหลแดดร้อนเท่าไรก็ไม่เหงา
เพราะเราคนไทยกินข้าวกันทุกวันไม่มีแก่ทุกคนเขาคงหิว ทำใจให้สบายเกิดเป็นควายชิวๆจงภูมิใจที่เป็นควาย
ดีแล้วที่เป็นควาย
อย่าเสียใจที่เป็นควาย
อย่าร้องไห้เลยไอ้ควาย
และนี่แหละค่ะคือเพลงใหม่สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ เพลงนี้มีชื่อว่าควายค่ะ <laughs> ยังงงอยู่นะคะว่าทำไมชื่อว่าควายอ่ะน้องๆอยู่ตรงนี้แล้วขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆนี่ใจถึงมากๆเลยนะคะ ไม่กลับบ้านไม่อาบน้ำไม่แปรงฟัน เราจะนั่งกันเหม็นๆช่วงนี้ระยะห่างนิดนึงนะคะ
แนะนำตัวอีกไหมครับแนะนำตัว
แนะนำตัวค่ะ หมดไปอ๋อพอแล้วใช่ไหมคะอ่ะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่กันตั้งแต่เมื่อวานแล้วอย่างที่บอกก็คือไม่ไปไหนเลยนะคะ นั่งกันอย่างนี้สตาฟนิ่งกันอย่างนี้นะคะ ไม่ปัดโรลออนเพิ่มกลิ่นมายังไงมาอย่างนั้นเลยแป๊บนี่โชยมาเลยเนาะ
แป๊บยังล่ะ
แป๊บยัง
แป๊บแล้ว
แป๊บแล้วนะคะ เขาบอกรุ่นนี้เขาจะใช้แพมเพิร์สพี่บอกใช้ไม่ได้ต้องอันอันนะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เอาไม่อยู่เอาละค่ะอ่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้เห็นโชว์โชว์นั้นมีชื่อว่าควายเหรอคะโอ้โหทำไมทำไมเพลงเป็นชื่อนี้
อ๋อเพลงเพลงนี้แต่งให้พิเศษครับแต่งให้พี่โจ
นี่ ล้อเล่นครับ
นี่ตรงนี้แหละ
มันไปสนิทกันตอนไหนเนี่ย
อะไรนะแบบประโยคสุดท้ายอะไรเรียกเรียกว่าไอ้ควายอย่างนี้พี่น่ะหลบกันน่าดูเลยนะ
ทำไมบอสหันมาทางพี่โจแล้วบอกไอ้ควายอย่างเงี้ย
ก็น้องเขารัก
รักมากอ่ะเพลงเพลงนี้ใครเป็นคนแต่งคะ
ก็ทีมของอ่าพี่สังเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ก็จะแต่งขึ้นมาเพราะว่าอ่ามันเป็นมุมมองใหม่
ไอ้ควายเนี่ยนะ
ใช่ครับ ปกติเนี่ยคือนี่ถ้าฟังดีๆในรายละเอียดในรายละเอียดของเพลงเนื้อเพลงเนี่ย
ค่ะ
จะบอกข้อดีของการเป็นควาย
อ๋อ เป็นไงเป็นไงไหนลองบอกสิ
ครับ ก็นี่มียังมีสะพานควายยังสร้างมาเพื่อเรา
อ๋อ
เวลาที่แบบโดนเราโดนด่าว่าเป็นควายเนี่ยเฮ้ยแต่เรามีสะพานของตัวเองนะ
ถึงว่าโจถึงได้ภูมิใจเนาะ ภูมิใจไหมคะ
ช่วยกันหน่อยสิครับช่วยกันหน่อยคุณสองคนร้องด้วยคุณช่วยหน่อยสิครับช่วยผมหน่อย
ก็ปกติแล้วควายเนี่ยมันจะน้อยใจเพราะปกติเวลามีใครพูดอะไรเสียหายเนี่ย
ค่ะ
ควายต้องโดนตลอดเลย
รู้ได้ไงมันปกติมันจะน้อยใจรู้ได้ไงรู้ได้ไง
คนที่โดนด่าเป็นควายสิ
น้อยใจ
ไม่ใช่ควายน้อยใจ
โอเค โอเค อันนี้ก็เป็นหนึ่งเพลงนะคะที่จะได้ฟังกันนะคะ ก็เป็นเพลงใหม่ด้วย เดี๋ยวถามนิดนึงว่า character ของแต่ละคนเวลาที่แสดงเนี่ยจะเป็นยังไงอะคะอ่ะถ้าถ้าถ้าไล่มาจากน้องโบก่อนเลยดีกว่าเนาะอ่าน้องโบค่ะ
ก็ก็ไม่ได้อะไรมากค่ะ ก็แค่เป็นนางเอกอะค่ะ
เอาเป็นนางเอก
อันนี้มันไม่ใช่ตัวเองแล้วล่ะ
เดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้เป็นตัวจริงเลยใช่ไหมไม่ใช่เป็น double cast
ปกติเป็นตัวร้าย
เอายังไงคะเอาเป็น double cast
ไม่จริงๆก็
อย่าอย่าอย่าว่านะนี่นางเอกของผมนะ ในเรื่องนะ
อะไรเรื่องจริงเหรอ
เขาเป็นนางเอกผมเป็นพระเอกถูกไหมครับ
คู่กัน
อ๋อเหรอน้ำลายน้ำลายเก็บหน่อยน้ำหมากกระเด็นมาข้างหน้าแล้ว
ใช่ครับ
กระเด็นมาข้างหน้าแล้ว
น้ำหมากครับ
น้ำหมากกระเด็นออกมาข้างหน้าแล้วเลือดเลือดกำเดาไหมเนี่ยนะเอาอะไรอุดหน่อยไหมอ่าอ่าโอเคโอเคต่อ
ค่ะก็ก็
ใน
คุยพร้อมกันไปเลยไหม
ได้ดีครับ ก็สำหรับโชว์ครั้งนี้ครับก็ผมกับน้องโบเนี่ยอย่างที่บอกเขาเป็นนางเอกใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็ต้องเป็นพระเอก
อ่ะใช่
แต่มาดูคู่กรรมในภาคของผมกับโบบ้างดีกว่า
ค่ะ
เออเหรอจะ
อาจจะเห็นแบบพี่เบิร์ดมาแล้ว อาจจะเห็นพี่หนุ่มสอนรามมาแล้ว
อันนี้เป็นเวอร์ชัน Boy โบ
เน่ Boy โบ
อ๋อ Boy โบสงสารน้องโบ
ต้องติดตามครับว่าจะฮะอะไรนะครับพี่ก้อยครับ
เปล่าพี่ก้อยคิดว่าสงสารน้องโบอะไรอย่างเงี้ยแบบว่านางเอกปกติที่ผ่านมาเขาจะพี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็เขาจะตอนอาจจะมีตอนเขาตายเลยฮะ
ใครตายหนูเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โกโบลี่อะไรอย่างเงี้ยโซมาลีก็ต้องมีแบบ love scene อะไรอย่างเงี้ย
เขาอาจจะต้องแบบผายปอดผมนิดนึง
อ้าวเหรอ
เพื่อที่ผมจะได้ฟื้นขึ้นมา
ลา
และใช้ชีวิตต่อไปกันอีก
ถามหนูบ้างไหมเนี่ย
เอออ้าว
อ๋อ คือประมาณนี้นะคะ นี่เขาจะเล่นเป็นคู่กันอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
เป็นซีนหนึ่ง
เป็นซีนหนึ่งครับ
อันนี้จะเป็นคู่กรรมแท้ๆเลย
กรรม
คู่กรรมเลย
เป็นเป็นกรรมแหละเป็นเป็นกรรมที่เกิดมาคู่กัน
อ๋อเป็นกรรมเลยอ่าโอเคอ่ะแล้วน้องต่อไปเลยแล้วกันค่ะลูกโป่งเป็น
คนเงียบ
ซีนเดียวกันค่ะ
อ๋อ
เบลค่ะ
สาวสาวเลยนะ
สาวเลยนะ
เป็นสาวแบบมีความแบบบิวบิวในตัว
เดี๋ยวนี่เป็นศัพท์ใหม่ของวัยรุ่นป่ะ บิวบิวก็คือเบาๆอ๋อโอเคโอเคโอเค
แอนแอนสะสมฟันหรือเปล่าเนี่ย
สะสม
พี่ Boy รักกันไม่ใช่เหรอ
เอารักอะรัก
อะยังไงยังไงยังไง
น่ารัก
สะสมสะสม
Boy น่าเกลียดมากเลยอะทำไมนะชมน้องสิน้องเป็นไงนะ
น่ารักน่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ Boy ยิ้มครึ่งหน้าพอ
น่ารัก
ดูนี่ดูดูดูภาพดูภาพดิเมื่อกี้ผมเห็นแล้วแบบอุ้ยเห็นภาพ
น่ารักมาก
มีโชว์ด้วยอ่ะบนคอนเสิร์ตมีมีโชว์ด้วยอ่ะ
โชว์อะไร
โชว์แบบน่ารักอ่ะ โชว์ฟันครึ่งหนึ่งอ่ะ
ผ่านแอนเหรอ
นี่พอแล้วอ่ะสงสารน้อง
สามคน
อ่ะต่อ
ไม่จะบอกว่าสามคนที่บอกว่ามาเบาๆเนี่ยสังเกตได้จากการแต่งตัวและหน้าตาและสีปากและและดูแค่สีกางเกงก็เบามากแล้วนะคะ สังเกตความเบาของสามสาว
อ๋อคือคือมากันแบบเบาๆนี่ทำอะไรบ้างอะ
สีปากแกก็ไม่
โอเค
เราคือ
ทำไงบ้าง
กับแอนเนี่ยจะเป็นเออเป็นแบบเป็น cast เดียวกันรอบเดียวกันคือรอบบ่ายค่ะเราก็จะร้องเพลง
คือในบทคือเราเป็นเพื่อนรักกันมาก
อ๋อ
แต่มันมีจุดมันมีจุดหักมุม
ค่ะ อืมอืม
อะไรยังไงต้องติดตามค่ะ
อ๋อแล้วแล้วจะรู้ไหมเนี่ยเออเออ
ขอขอโทษขอโทษแทนน้องผมด้วยครับ วันนี้น้องไม่ได้เขย่ายาย
ไม่น้องเขาพูดแล้วให้หน้าติดตามไง
พี่ก็งงไปด้วยอ๋อโอเคโอเค ก็สรุปสามคนนี้เบา
คือของฝ้ายจะเป็นรอบค่ำก็คือจะบทบทเดียวกันค่ะ จะจะเล่นคู่กับมีน
ๆ อ๋อ
มีน เอ เจ็ดนะคะ
ค่ะ โอเค
เดี๋ยวต้องรอติดตาม
อ่าโอเค ก็ต้องรอติดตามกันดูนะคะเป็นน่ารักอ่ะ
ครับ
น่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะ
เอาไปถึงน้องพัชชาน้องพัชชาเป็นไง
หนักๆไป
อ่าน้องพัชชาอ่ะตัวนี้ตัวแม่เหรอ
หนัก
แม่แก่สุดด้วยอ่ะ
โอ้ยจ้า นี่นั่งเงียบเลยนะ
ไม่กล้าหัวเราะดัง
อายุกัน
เอาอยู่ด้วยกันอ่าพัชชาว่าไงคะ
รู้สึกตัวเองเรียบร้อยไปเลย นะก็เล่นเล่นเป็นตัวเองเหมือนกันค่ะ เล่นเป็นชาวต่างชาติ
จริงเหรอ
ก็แบบเขาเห็นแวว
เป็นชาวต่างชาติเป็นชาวอะไรคะ
ลิเบีย
ชาวลิเบีย
ช่วงช่วงนี้กำลังมีปัญหาจริงๆต้องมาร้องเพลงเพื่อว่าเออเรียกร้องสันติภาพ
ดีมาก
อ๋อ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 
ไม่ใช่
อ่าเป็นใครคะ
ต้องต้องต้องเอาไปดูกันในคอนเสิร์ตค่ะ แล้วก็เป็นเพลงที่ไม่นึกว่าตัวเองจะได้ร้องด้วยค่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
เออชาติไหนชาติไหนบอกสักนิดนึง
ชาตินี้เหรอพี่
ชนชาติ เออประเทศไหน
ก็โซนโซนโซนแบบเอเชียเอเชีย
เอเชีย
น่ารักน่ารักอ่ะ
อ๋อ เกาหลี
ไม่บอกอ่ะ
เดี๋ยวตอนน่ารักเนาะ
น่ารัก
ชาติแบบไม่บอกแล้วทำไมนะคะ
ก็ไม่ไม่ได้อ่ะ ก็เล่นพันเล่นรอบค่ำค่ะ รอบบ่ายเป็นน้องปั๊ม
อ๋อ
ที่เล่นเป็นบทเดียวกัน
อ๋อ
แตกแตกต่างระหว่าง
อ่ะทำไมทำไมแตกต่างคะ
ไงคะรอบบ่ายกับรอบค่ำอะไรอย่าง
อ๋อ
ผมว่าตอนนี้ให้น้องผมอีกคนได้พูดบ้างดีกว่า
อ่าไปทางด้านนู้นกันบ้าง
น้องออฟชนะพลนะครับ
ผมนั่งอยู่ข้างบอสแล้วผม
ไม่ใช่คนละออฟกัน
ไอ้ไอ้แว่นนี่นั่งนิ่งตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วครับ มันนั่งมาอาทิตย์หนึ่งแล้วครับให้พูดหน่อย
มันแค่แนะนำชื่ออย่างเดียวแล้วมันก็นั่งเงียบไปนานเลย
อ่าโอเคโอเคโอเค
อยู่ข้างบอสมากครับผมแบบนิ่งตามเขาไปด้วย
อ่าไม่เป็นไรค่ะอ่าออฟเล่นเป็นใครอะไรยังไงคะ
คือเล่นเป็นตัวเองครับ ก็
ทุกคนเล่นเป็นตัวเองหมด
แต่ว่าจะเป็นแบบเล่นดนตรีโดยใช้เครื่องดนตรีที่เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์หน่อย
อ๋อ
มันเป็นปัญหาที่ผมที่ต้องนำมาแก้
เอออ๋อเราเป็นช่างซ่อมดนตรี
ไม่ใช่
<laughs>
นักดนตรี
นักดนตรีครับผม
อิเล็กทรอนิกส์เออ
อ๋อ
อุปกรณ์ที่ผมใช้เล่นเป็นเครื่องไฮเทค
อ๋อนี่ซ่อมไปซ่อมมานิ้วพังเลยใช่ไหมนี่แล้วทำไมไปซ่อมอะไรทำไมนิ้วนั้นพังนี่โชว์ให้คุณผู้ชมดูสิไปทำอะไร
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ดีๆเพราะมันอยู่นิ้วกลาง
อันนี้
ไอ้นี่นี่นิ้วอื่นไม่ยอมโดน
ก็นั่นน่ะดิ
โชว์ซิโชว์ให้พี่ก้อยเขาดู
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับผม
ของการซ่อม
ของพี่พี่ผู้กำกับให้ผมไปทำมา
เออจริงเหรอ
เป็นความผิดพลาดเลย
นี่อินนะ
ทุ่มเท
ใช่ครับ
อินนะ
ดูดิเลยเอาลงไม่ได้
เออเอาลงไม่ได้เลย
อย่าอย่าไปสนใจเลยครับอย่าไปสนใจ
เอามาที่น้องบอสบอสบอสบ้างครับบอสบอสบอสนั่งแกว่งเก้าอี้แล้วอยากพูดบ้าง
อยากพูดบ้างอยากพูดบ้างอ่ะน้องบอสว่าไง
อยากแกว่งนั่งเฉยๆ
วันนี้เสร็จแล้วนะจูนเสร็จแล้วนะพูดต่อได้อ่ะเชิญค่ะ
ก็บอสก็จะเล่นคู่กับพี่รอนเนี่ยผมจะเป็นเรื่องของการเต้น
ค่ะ
แต่ว่าจะไม่แบบไม่ใช่แบบการเต้นแบบธรรมดาทั่วไปแบบว่าแบบจะ perfect หรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าจะมีแบบปัญหาในการเต้นด้วยว่าระหว่างเต้นอยู่แบบเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ก็อยากให้ไปติดตามดูครับผม
จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่ความผิดพลาดในการแสดงแต่ตัวจริงเราเนี้ยบ
อ่าใช่ครับผมเราเรา
ใจซ้อม
ทุกคนลงมติด้วยนะครับสำหรับคนที่ซ้อมแบบเกินร้อยเนี่ยเป็นน้องบอสนะฮะแต่ไม่ใช่แค่แค่เกินร้อยนะฮะล้นครับ ล้นออกไปอีก
กินข้าวครับกินข้าวมือตักมือนึงก็จะซ้อมเต้นอยู่
ไม่แล้วระหว่างนั้นก็คือ moon moonwalk ไปด้วย moonwalk ไม่แบบออกออกลักษณะล้นๆเยอะๆป่ะ
มีตอนซ้อมครับผมซ้อมเล่นเครื่องดนตรีด้วยกันครับแล้วน้องบอสเนี่ยเขาเพลินจัดครับก็เล่นเล่นเล่นแล้วก็น้ำลายไหลออกมา
เฮ้ย
คือสมาธิเขาจดจ่อมากครับ
โจโชว์ดิโจโช
ทำไมน้องนั่งเรื่อยๆเออ
แล้วไม่ปล่อยทิ้งเลยนะ
แล้วสูตรกลับครับ
งกงก
ตายแล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน เราจะได้เห็นกันในคอนเสิร์ตครั้งนี้
บอสจะน้ำลายหยด
ดูน้ำลาย
ทุกคนทุกคนมาดูรอรอดูว่าน้ำลายมันจะไหลมา
แปลกมากแปลกมาก
มาถึงคนนี้บ้างดีกว่าสุดหล่อพี่ใหญ่เรา
เอาเราเรากระโดดข้ามทางนั้นไปเลยเหรอคะ
ครับผมผมเป็นพิธีกรครับผมกับว่านสองคนจะเป็นคนเชื่อมโชว์แต่ละโชว์แต่ละแต่ละซีนแต่ละคนเนี้ยก็จะมีแบบมีปัญหาบ้างอะไรบ้าง ผมก็จะเป็นคนแบบพูดเข้าบ้างอะไรอย่างนี้บ้าง
ค่ะแล้วได้ได้ร้องเพลงด้วย
ครับผม อ่าก็ได้ร้องบ้างครับ ครับครับเริ่มแบบ
ทำไมทำไมยังไงยังงงๆ
ก็มีครับก็มี
ก็ไอ้ควายนี่ไงควาย
ควาย
ควาย
ครับเขาเขาเลือกตามความเหมาะสมครับ
ทางนี้ค่ะ
เอาถือไปก่อนก็ได้
ครับผม
ค่ะแสดง character เป็นใครอะไรยังไงคะ
ต้องบอกก่อนว่าแสดงรอบค่ำครับผมรอบค่ำนี่จะรวบรวมคนที่มีประสบการณ์มาเยอะอย่างออฟ
เพราะว่ารอบ
รอบบ่ายจะเด็กๆหน่อยรอบค่ำก็จะมีอย่างผมอย่างออฟแม็กอะไรเงี้ยจะรวมๆกัน
เฮ้ยเรายังไม่มีประสบการณ์เลยนะ
เรื่องอะไรวะ
เฮ้ยว่าอย่างอย่างอย่างพี่ Boy เนี่ยไม่ต้องถามแล้วล่ะ
เออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยเรามีโชว์มาให้ชมกันด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยังเหลืออีกสองคน
อีกสองคนอีกสองคน
เอาสรุป อย่างสั้นๆก่อนละกันอ่ะอย่าง Boy เมื่อกี้บอกไปแล้วเป็นคู่กรรม
คือคือแล้วเราเป็น double cast ของผมจะเป็นตุ้ยกับน้องกรีนครับอยู่รอบบ่ายแต่ผมพวกเอ่อหน้าตาดีจะอยู่รอบค่ำ
แล้ว ทางนี้ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
งั้นดีมากดีมากสองรอบดีมาก
อ่ะแล้วแป๊บป่ะแป๊บป่ะ
หนูว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราต้องเคลียร์กับรอบบ่ายก่อน
เดี๋ยวเวลาจะหมดแล้ว
คุณผู้ชมขาจะตีกันเองแล้ว
สองรอบแค่นั้นเอง
อ๋อผมสองแล้วเอาแค่นี้สั้นๆแค่นี้เองนะ
ร้องเพลง
ได้เลย
อ๋อโอเคอ่ะ
แป๊บแล้ว
แป๊บแล้วโอเค
เกี่ยวอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันมี sound effect มาด้วยแป๊บแป๊บแป๊บด้วยโอเคอ่ะเดี๋ยวพักโฆษณากันครู่เดียวนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ กลับมาฟังเพลงเพราะเพลงใหม่อีกเพลงหนึ่งก็บอกว่าเป็นเพลงที่แบบว่าฮิตมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ Facebook อ่าเพลงนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวสักครู่กลับมาค่ะ
เขางอกขึ้นมาทันใด หากใครรู้คงน่าอาย